Fontip Tarot Story of Love สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเรามีหัวข้อนะคะ หัวข้อหนึ่งก็คือว่าคนที่คุณคิด ว่าเขาดีกับคุณเนี่ย จริงๆแล้วน่ะเขาคิดยังไงกับคุณกันแน่นะคะ อาจจะได้หลายๆความสัมพันธ์นะคะ เพื่อนๆอาจจะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นคนสนิทหรือว่าเป็นคนในครอบครัวก็ได้นะคะ หรือเป็นคนรักก็ได้นะคะ ได้หลายๆหัวข้อนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เป็นหัวข้อ random เนาะเป็นหัวข้อ random นะคะเอาหนึ่งใบกระโดดออกมานะคะ เรามาดูก่อนนะคะ ต้องเริ่มต้นนะคะ ต้องเริ่มทำอะไรนะคะ พลังงานของคุณนะคะ ต้องเริ่ม อะไรเอ่ย อย่างรวดเร็วด้วย เริ่มทำอะไรคะ อย่างรวดเร็ว Emperor นะคะ Emperor ต้องจัดการ โอ้โห ไพ่รวย พลังงานรวยนะคะ พลังงานของพวกคุณก็คือนะคะ มีความคิดริเริ่มนะคะ ที่จะทำบางสิ่งบางอย่างอย่างรวดเร็วนะคะ บางสิ่งบางอย่างก็คือจัดการนะคะ คุณจะจัดการกับปัญหาทางด้านของการเงินนะคะ และ ปัญหาในความสัมพันธ์ แต่เรามาถามถึงความสัมพันธ์นะคะ คนที่คุณคิดว่า เหมือนเขาจะดีกับคุณน่ะ ที่จริงแล้วเขาจริงใจกับคุณไหมเนาะ ความจริงใจนะคะของคนที่คุณสงสัยนะคะ ตอนนี้นะคะ เป็นใครก็ได้นะคะเพื่อนๆ เป็นใครก็ได้นะคะในความสัมพันธ์นะคะ อันนี้ เดี๋ยวเราบอกก่อน คุณจะได้รู้ความจริงค่ะ คุณจะได้รู้ความจริงนะคะ หลังจากนี้นะคะ เหมือนคุณสงสัยอ่ะ คุณสงสัยว่า สิ่งที่ เขาคิดเขาพูด เขาแสดงออกกับเราเนี่ย ภาพลักษณ์ภายนอกเนี่ยนะคะ คนคนนี้ เขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่นะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณกันแน่นะคะ เขาจะจริงใจกับคุณไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ พลังงานของคุณเป็นพลังงานรวยนะ เป็นคนรวยนะ เป็นคนรวยได้นะคะ ไม่ใช่ตอนนี้ก็กำลังทำอยู่เนาะกำลังสร้างอยู่ใช่ไหมคะ กำลังสร้างกำลังเดินทางไปสู่ความร่ำรวยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า คนที่คุณคิด อยู่ตอนเนี้ย ไม่รู้แหละอาจจะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นครอบครัวนะคะ หรือว่าเป็นคนที่คุณสงสัยอ่ะคนที่คุณสงสัยในตอนนี้นะคะ เขาจะ คิดกับคุณแบบไหน เขาคิดกับคุณยังไงดีกว่าเนาะ ไพ่เดทออกมาค่ะ ไพ่เดทออกมาใบแรกนะคะ เดี๋ยวขอดูก่อนสัก5ใบนะคะ The Star ค่ะ2เหรียญนะคะ9ถ้วย และ8เหรียญนะคะ เขานะคะคิดว่า รู้สึกว่าเขาคนนี้นะคะ คิดว่าคุณเนี่ยสามารถเยียวยา คนทั้งหลายนะคะ เยียวยาจิตใจนะคะของคุณได้ แล้วก็เขาคิดว่า คุณเป็นคนที่เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ ตายแล้วเกิดใหม่อยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนกับว่าความแข็งแกร่งนะคะของคุณอะเหมือนจิตวิญญาณของคุณมันได้เติบโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกอย่างนั้นนะคะ แล้วก็เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยนะคะเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ฉลาดนะคะ ปรับพลังงานของตัวเองได้นะคะ ทั้งที่เหมือนตัวเองก็จะจมจะตายอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ เจอเหตุการณ์สถานการณ์ย่ำแย่ต่างๆมาเจ็บเจียนตายอะนะคะ แต่คุณก็ยัง balance พลังงานนะคะ เยียวยารักษาตัวเองให้กลับขึ้นมาอยู่ใน ตรงนี้ค่ะ9ถ้วยได้นะคะทำให้คุณเนี่ยนั่งคุณคือคุณไม่ท้อค่ะเขามองคุณอย่างนี้นะคะเขามองว่าคุณเก่งมากนะคะ คุณไม่ท้อมาเลยนะคะ จากเหตุการณ์จากสถานการณ์ต่างๆที่เขาเห็นคุณน่ะได้ผ่านพ้นมานะคะ แล้วคุณก็ยังบากบั่นตั้งหน้าตั้งตานะคะทำต่อไปนะคะทำต่อไปนะคะ มองดูว่าคุณเป็นคนที่มีความสุขได้แล้วนะตอนนี้นะคะ ก็คือเขามองว่าคุณน่ะมีความสุขนะคะ ในการทำสิ่งที่คุณอยากจะทำในการทำสิ่งที่คุณต้องการจะทำนะคะ เนี่ยพลังงานของเขานะคะที่มองคุณนะคะ ต่อไปเลยค่ะ ว้าวสีไม้เท้านะคะ เขามองว่าคุณเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ มุ่งมั่นตั้งใจ มองเห็นความสำเร็จของคุณด้วยนะ คนที่คุณคิดว่าเขาจะจริงใจกับคุณเนี่ยเขาจริงใจกับคุณนะคะ ที่ดูออกมาเนี่ยนะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะ แล้วก็ พลังงานของสี่ไม้เท้าเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในจิตใจแหละ ในหัวใจของคุณนะคะ คุณตั้งใจตั้งมั่นนะคะ ที่จะทำสร้างบ้านเรือนนะคะ ตั้งใจอยากจะซื้อที่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยเขามองเห็นคุณนะคะ เขามองเห็นในความตั้งมั่นของคุณน่ะ เนี่ยเขามองเห็นคุณเป็น โอ้โห เป็นผู้หญิงที่เก่ง เป็นผู้ชายที่เก่งนะคะ เป็นคนที่ฉลาดนะคะ แล้วก็คือคุณเจอสถานการณ์ต่างๆมามากมาย คุณสามารถเป็นคนที่เยียวยารักษาคนอื่นได้เลยนะ เขามองอย่างนี้นะคะ แล้วก็คุณอยู่ในจุดที่ คุณ โหยอดเยี่ยมมากๆอุดมสมบูรณ์ได้นะคะคุณสามารถปีนป่ายขึ้นมาได้นะคะแล้วคุณก็เป็นคนที่รักอิสระคุณก็เป็นคนที่มีชีวิตนะคะที่โลดโผนโจรทะยานซึ่งบางทีคนคนนี้นะคะเขาอาจจะไม่ได้อยากจะเป็นเหมือนคุณเพราะว่ามันเสี่ยงอันตรายจนเกินไปนะคะเขาไม่ได้อยากจะมาเสี่ยงอันตรายแบบนี้นะคะเขาเหมือนกับว่า ชีวิตของคุณนี่สุดยอดนะคะเหมือนเดินอยู่บนเส้นด้ายนะคะแล้วก็เนี่ยคุณได้ปลดปล่อยคุณได้ทำให้เขาเนี่ย เหมือนได้ตื่นรู้ตามคุณไปด้วยเลยนะไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะคะแต่ว่าคนคนนี้นะคะเขามองคุณในแง่ดีมากๆนะคะเขาจริงใจกับคุณนะคะถ้าคุณมองว่าถามว่าเขาจริงใจกับคุณไหมนะคะเนี่ยค่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่พร้อมจะมอบความมั่นคงนะคะให้กับทั้งตัวเองแล้วก็กับทั้งคนอื่นด้วยนะคะเขามองคุณดีมากนะคะภาพลักษณ์ของคุณดีมากในสายตาเขานะคะคนคนนี้นะคะมองคุณได้ ดีเยี่ยมเลยนะคะ เขามองคุณเป็นคนเก่งนะคะมองคุณว่าคุณ ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์เหมือนจะต้องตายดิ้นทุรนทุรายยังไงคุณก็ปรับ balance ปรับพลังงานของตัวคุณนะคะให้ลุกขึ้นมายืนหยัดนะคะยืนหยัดเนี่ยเป็นสี่ไม้เท้าเนี่ยนะคะแล้วก็เป็น9เหรียญเลยนะคะเป็นคนที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ได้ด้วยตัวคุณเองนะคะแล้วก็เขายินดีกับคุณนะคะเขายินดีกับคุณนะคะเหมือนคุณได้ปลดปล่อยอิสรภาพแล้วก็ทำให้เขาได้เรียนรู้จากคุณด้วยนะคะว่าคุณน่ะเหมือนคุณน่ะไปสอนให้เขาได้รู้อะไรบางอย่างที่ตัวเขาบางทีก็ยังทำไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วคนที่คุณสงสัยคนที่คุณ สงสัยว่าเขาคิดยังไงเนี่ย เขาคิดดีกับคุณมากเลยนะคะเขามองคุณดีมากนะคะเขามองคุณดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้ไพ่ออกมาดีนะคะ ยินดีด้วยนะคะคนคนนี้นะคะที่คุณสงสัยนะคะ เป็นคนที่คิดดีกับคุณนะคะคุณไม่ต้องสงสัยแล้วนะเขาคิดดีกับคุณนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเขาเคยช่วยเหลือคุณนะคะคุณก็จง ช่วยเหลือเขากลับนะคะถ้ามีอะไรที่ช่วยเหลือเขาได้นะคะก็ช่วยเหลือนะคะเขาเป็นมิตรที่ดีนะคะเขาเป็นเพื่อนที่ดีของคุณนะคะเขาเป็นถ้าคนรักก็เป็นคนรักที่ดีนะคะหรือว่าถ้าน้องพี่อย่างเงี้ยก็เป็นคนที่คิดดีหวังดีกับคุณเสมอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเรามาบอกดีกว่านะคะว่า อนาคต อันใกล้นี้นะคะ อนาคตอันใกล้นี้ ชีวิตคุณนะคะจะ ดำเนินไปอย่างไรดีกว่านะคะชีวิตคุณจะดำเนินไปอย่างไรนะคะ จะมีเขาคนนี้จะยังอยู่ข้างๆคุณไหมหรือว่าจะต้องได้แยกย้ายกันไหมหรือ ยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คุณสองคนนะคะ มาดูกันว่าคุณสองคนเนี่ยคุณกับคนที่คุณคิดว่าเขาจริงใจไหมเนี่ยนะคะ อนาคตจะเป็นยังไงโอ้โหไพ่ใบนี้ออกมานะคะ มันจะมีเรื่องของการ ผิดหวังนะคะมันจะมีเรื่องของการที่อาจจะติดขัดทางด้านของการเงินบ้างนะคะอันนี้ ถามถึงอนาคตอันใกล้เนาะเดี๋ยวเราดูอีกทีหนึ่งนะคะเผื่อไพ่เขาอยากจะเล่าเรื่องอะไรนะคะงั้นก็ขยายไปเลยแล้วกันนะคะไพ่5เหรียญนะคะอยากบอกอะไรคะ5เหรียญโอ้โห มองดูว่า จะมีความผิดหวังตรงที่ว่าพวกคุณนะคะอาจจะได้เดินจากกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องนะคะอาจจะได้มีการเดินจากกันนะคะห่างไกลกันนะคะเดินจากกันไปนะคะ King of Swords นะคะ King of Swords เนี่ยมันเป็นเพราะว่าการตัดสินใจอย่างมีเหตุผลนะคะของคุณนะคะหรือไม่ก็เขานะคะการตัดสินใจนะคะแยกย้ายกันไปเติบโตนะคะแยกย้ายกันไปเติบโตว่าแต่ละคนจะต้องไปเจอเหตุการณ์ต่างๆวาระของเรานะคะมาเจอกันใช่ไหมคะพอมาเจอกันถึงวาระที่เราจะต้องไปเราก็ต้องได้แยกจากกันไปก่อนนะคะ ก็มันเป็นเหตุผลที่ต่างคนต่างก็ต้องไปเติบโตต่างไปทำงานนะคะเนี่ยเฉลิมฉลองนะคะ แล้วก็มองดูว่าก่อนจะไปนะคะจะได้มีการเฉลิมฉลองนะคะอาจจะได้มีการเลี้ยงส่งนะคะเลี้ยงส่งกันนะคะก่อนที่จะแยกย้ายนะคะต่างคนต่างแยกย้ายนะคะก็ปัญหาหลักๆก็คือเรื่องของการเงินนี่แหละค่ะหมายถึงว่าเหตุผลนะคะเหตุผลที่จะต้องได้เดินจากกันไปก็เพราะว่า เรื่องเงินนะคะเพราะว่าแต่ละคนก็มี plan นะคะ soul plan ของแต่ละคนที่แตกต่างกันไปนะคะ ช่วงชีวิตหนึ่งนะคะที่เราได้มาเจอกันนะคะถึงเวลาที่เราจะต้องได้แยกจากกันทุกอย่างค่ะมันไม่มีอะไรที่อยู่ด้วยกันตลอดไปและไม่มีอะไรที่จะพรากจากกันตลอดไปนะคะเราจากเพื่อที่จะมาพบนะคะเพื่อนๆว้าว Queen of Swords นะคะออกมาคู่กับ King of Swords เลย of Swords เลยนะคะ มีโอกาสนะคะถ้าพวกคุณเป็น เขามีลักษณะคล้ายๆกับคุณเลยนะคะ เขามีลักษณะคล้ายๆกับคุณเลยนะคะ คุณเนี่ยเป็นคนที่มีเหตุผลแต่ว่าจะเป็นคนที่ ใช้เหตุผลตรรกะ แล้วก็ โอนอ่อนผ่อนปรนได้เห็นไหมคุณเห็นดาบคุณมันเอียงๆเนาะแต่ทีนี้ดาบของคนคนนั้นนะคะเขาจะตรงเขาเป็นคนที่ตรงฉินมากเลยนะคะผิดคือผิดถูกคือถูกฟันโชะโชะนะคะแล้วก็กล้าที่จะเผชิญกับปัญหาด้วยนะคะแต่ดูลักษณะคุณจะเป็นคนอ่อนกว่าเขานะคะเขาเป็น Queen of Swords นะคะเขาจะแข็งแข็งแล้วก็คือถูกคือถูกผิดคือผิดนะคะถ้าไม่ใช่คือฟันโชะโชะนะคะเห็นไหมคะ <laughs> เนี่ยแต่คุณก็จะเป็นคนที่คล้ายๆกันนะคะ แต่คุณจะอ่อนกว่าเห็นไหมมือของเขา เชื้อเชิญปัญหามาตลอดเวลานะคะ แต่คุณเนี่ยกำไว้นะคะ ไม่อยากมีปัญหาอะไรกับใครเลยนะคะ แต่ว่าถ้ามีก็โอเค ก็ใช้เหตุผลนะคะ มีเหตุผลทั้งสองคนทั้งคุณแล้วก็เขานะคะ แล้วก็ใบนี้อยากออกนะคะ ว้าว The Empress ค่ะเพื่อนๆ The Empress เนี่ยนะคะ ความสุขความอุดมสมบูรณ์ต่างคนต่างแยกย้ายนะคะ ต้องไปพบ ไปเจอความอุดมสมบูรณ์ ถ้ามองดูว่าพวกคุณน่ะถึงได้แยกย้ายกันไปนะคะ แต่ก็ยังคิดถึงกันเสมอนะคะ ยังเห็นถึงความรักนะคะ เขาก็ยังมองว่าคุณเป็น The Empress ของเขานะคะ เขาก็ยังมองว่าคุณเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ และคุณก็ยังได้สอนให้เขารู้จักการที่ทำให้ตัวเองทำให้จิตใจนะคะ อุดมสมบูรณ์ได้เช่นกันนะคะ คนคนนี้นะคะ พวกคุณนะคะมีการช่วยเหลือกันนะคะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ มีการให้แล้วก็การรับนะคะ ให้และรับให้ได้รับอย่างนี้นะคะ ในระหว่างที่พวกคุณได้อยู่ด้วยกันนะคะ มีความสุข มีความสุข มีความทุกข์นะคะ ผ่านทุกข์ผ่านสุขมาด้วยกันนะคะ บางทีบางคนนึงไม่มีเงินอย่างเงี้ย คนนึงก็ให้ยืมนะคะ อีกคนนึง มีบางคน มันจะมีอยู่ฝ่ายบางฝ่ายนะคะ ที่เขาอาจจะไม่ได้มีเรื่องของการเงิน แต่เขาอาจจะช่วยเหลือ support ในเรื่องอื่น เรื่องจิตใจนะคะ เรื่องความรู้สึก เรื่องการ คนนึงมีเงินคนนึงมีข้าวอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เอาข้าวมาแลกเขาเอาข้าวเอาอะไรมานะคะ กินด้วยกันมาอยู่มาร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนั่นแหละค่ะ ช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันก็มีความสุขนะคะ มีความสุขด้วยกันนะคะ ความสำเร็จค่ะ พวกคุณจะต้องแยกย้ายกันไปเติบโตเพื่อให้ไปถึงความสำเร็จนะคะ คุณทั้งสองคนจะได้แยกย้ายกันนะคะ ไปเติบโตนะคะ และเดินมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จนะคะ โตค่ะ โตทั้งสองคนเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ การวางแผนนะคะ ช่วงนี้พวกคุณกำลังวางแผนนะคะ วางแผนอนาคตว่าจะทำอย่างไร จะไปตรงไหน จะไปที่ไหน จะทำอะไรต่อไปในอนาคตนะคะ เป็นการวางแผนในอนาคตนะคะ อนาคตอันใกล้นี้นะคะ ก็ โห ที่สุดนะคะ สุดยอดนะคะ ไพ่10ถ้วยนะคะ 10ถ้วยเนี่ยออกมาบอกเลยนะคะ โอ้ 9ถ้วยก็ออกมาค่ะ 9ถ้วย 10ถ้วย พวกคุณจะมีความสุขนะในอนาคตนะคะ ในอนาคตพวกคุณจะได้ถึงแม้ว่าจะได้เดินแยกพรากจากกันนะคะ แต่ต่างคนต่างไปทำงานต่างคนต่างไปทำหน้าที่นะคะ การวางแผนการที่จะทำให้ชีวิตของพวกคุณพัฒนามากยิ่งขึ้นนะคะ พัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะคะ ทั้งสองคนเลยนะคะ ไปเติบโตไปเรียนรู้นะคะ เป็นคนที่มีเหตุผล พวกคุณรู้แหละว่าอะไรคือเหตุคือผลนะคะ อะไรที่ผิดพลาดพลั้งไปในที่ที่ผ่านมานะคะ ก็คือให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ได้หลายความสัมพันธ์นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ทุกคนนะคะ เป้าหมายของทุกคนคือครอบครัวของใครของมัน คือครอบครัวนะคะ อนาคตพวกคุณนะคะ ถ้าเป็นคู่รักอาจจะได้กลับมาครองคู่กัน มีความสัมพันธ์ดีๆต่อกัน มีความสำเร็จแล้วก็กลับมานะคะ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นครอบครัวที่เป็นพี่น้องนะคะ ก็แยกย้ายกันไปเติบโตสร้างครอบครัวสร้างภารกิจนะคะ ไปทำภารกิจของใครของมันนะคะ และ ความสุขเนี่ยคือเป็นช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ยตอนนี้นะคะ ช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันรีบเก็บเกี่ยวความรู้สึกดีๆเอาไว้นะคะ เก็บเกี่ยวความรู้สึกดีๆที่มีให้ต่อกันไว้นะคะ อนาคตเนี่ยนะคะ พวกคุณยังจะสามารถติดต่อสื่อสารกันได้อีกนะคะ อีกยาวไกลเลยนะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ถ้าเขาเป็นผู้มีพระคุณของคุณนะคะ คุณจงรักษา ความรู้สึกตรงนี้ไว้นะคะ รักษาความสัมพันธ์ของเขาไว้ให้ดีๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่จริงใจมากๆเลยนะคะ ต่อคุณนะคะ พวกคุณเนี่ยได้มาเจอกันได้มามีความสุขด้วยกันแล้วนะคะ แล้วก็จะมีความรู้สึกแบบนี้นะคะ ตราบนานเท่านานตลอดไปนะคะ อะไรที่สามารถช่วยกันในอนาคตได้นะคะ ก็จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะโหคลิปนี้ดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะคะ ความสงสัยของคุณนะคะว่าคนที่คุณสงสัยว่าเขาเนี่ยที่ดีกับคุณเนี่ยเขาจริงใจกับคุณไหมเขาจริงใจกับคุณ 100% เลยนะคะ เพื่อนๆยินดีด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆเลยค่ะ